กำลังเงียบไปเพื่อนเร็ว
นำปืนกาวมาบีบใส่ฐานเพื่อที่จะรอติดล้อ และนำปืนกาวมาบีบใส่ฐานอีกฝั่งเพื่อจะติดล้ออีก อีกฝั่ง
กูเองเดี๋ยวปรับ
นำปืนกาวมาบีบเพื่อจะรอติดฐานโซลาร์เซลล์
มึงดูกูนั่ง
นำปืนกาวมาบีบเพื่อที่จะรอติดมอเตอร์
มึงว่ายังไงนะ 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 เจ็บแผล
บีบกาวอีกครั้งเพื่อให้ฐานกระฉับกระเฉง นำปืนกาวมาบีบเพื่อที่จะรอติดมอเตอร์และเฟือง จบการนำเสนอแล้วขอบคุณครับ เราต้องลองไหมเนี่ย
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad.